สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับในรายวิชาการงานอาชีพกับมิส pimmanee เช่นเคยเนาะ ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะ เรียนรู้กันผ่านในรูปแบบของการเรียนวิดีโอนะคะ ส่วนเนื้อหาของสัปดาห์นี้นะคะก็คือการบริการอาหารในการจัดเลี้ยงรูปแบบต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของการจัดเลี้ยงรูปแบบต่างๆนะคะ มิสก็อยากให้นักเรียนรู้ความหมายของการบริการว่าการบริการเนี่ยคืออะไรนะคะ ทีนี้การบริการก็คือการที่ ให้ความช่วยเหลือหรือการดำเนินการที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ ด้วยความเต็มใจ ทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับความพึงพอใจนะคะ ในส่วนของ ความสำคัญของงานบริการบ้างนะคะ งานบริการก็เป็นงานที่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า หรือว่าผู้ที่มาใช้บริการ แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่มาติดต่อนะคะ ดังนั้นพนักงานบริการทุกๆคนเลยจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็มีความรับผิดชอบในการบริการในส่วนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าการ ปฏิบัติงานหรือว่าการบริการเนี่ย มันเกิดความล้มเหลวในการบริการนี้นะคะ ก็จะส่งผลเสียอย่างร้ายแรงเลย ฉะนั้นจะต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ ส่วนของการบริการที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ก็จะเกิดจากตัวของบุคคลนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆเลยก็คือพนักงานแต่ละคนนะคะ จะต้องมีทัศนคติที่ดี แล้วก็การบริการที่แสดงออกถึงความพร้อมใน การที่จะบริการอย่างมีความสุภาพอ่อนโยน มีไมตรีจิตที่ดีนะคะ เพื่อที่จะสามารถชนะใจลูกค้าได้นะคะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของเนื้อหาสำคัญวันนี้ที่เราจะเน้นกันก็คือในเรื่องของการบริการอาหารในการจัดเลี้ยงต่างๆในรูปแบบต่างๆนะคะ ในส่วนของการบริการอาหารในการจัดเลี้ยงนะคะ ก็จะแบ่งได้ด้วยกันเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือ1เลยจะเป็นการจัดเลี้ยงแบบไทย 2ก็คือจะเป็นการจัดเลี้ยงแบบสากลนะคะ ทีนี้ในส่วนของการจัดเลี้ยงแบบไทยจะเป็นการจัดเลี้ยงที่ถือได้ว่าสืบทอดต่อกันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ แล้วก็ ควรค่ามากๆเลยกับการที่เราจะอนุรักษ์ไว้นะคะ ในส่วนของการจัดเลี้ยงแบบสากลนะคะ ก็จะเป็นการจัดเลี้ยงที่เราเองสามารถพบได้ในงานเลี้ยงทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานรับรองแขกหรือว่าการเลี้ยงเฉลิมฉลอง การสังสรรค์ การปาร์ตี้ต่างๆเหล่านี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของการจัดเลี้ยงแบบไทยนะคะ ที่เราสามารถพบเห็นกันได้ในทั่วๆไปเลยนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 รูปแบบใหญ่ๆดังนี้นะคะ เรามาดูแบบแรกกันก่อน แบบแรกนะคะ แบบที่ 1 ก็คือเป็นการจัดเลี้ยงอาหารแบบมี แบบนั่งพื้นนะคะ แล้วก็มีสำรับเฉพาะตัวนะคะ ทีนี้ในส่วนของการจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัด แบบนั่งกับพื้นจะจัดสำหรับเฉพาะคนใช่ไหม อย่างที่มีพูดไปตอนแรกนะคะ ถือว่าเป็นการจัดเลี้ยงตามประเพณีที่ มีมาตั้งแต่ โบราณนะคะ แล้วก็การจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบประเพณีไทย จะหมายถึง จัดเลี้ยง 1 คนต่อ 1 สำรับคาวหวานนะคะ โดยที่การจัดเลี้ยงแบบนั่งพื้นแล้วก็มีสำรับเฉพาะตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับ ใช้กับพระสงฆ์เท่านั้นนะคะ อันนี้ให้นักเรียนจำไว้ว่าการจัดเลี้ยงแบบนี้จะเหมาะสำหรับพระสงฆ์เท่านั้นนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นรูปภาพนะคะ มียกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเห็นไหม เขาก็จะมีการถวายสำรับนะคะ ของพระสงฆ์แต่ละรูป เห็นไหมคะว่าพระสงฆ์1รูปต่อสำรับอาหาร1สำรับนะคะ ในส่วนของการจัดเลี้ยงอาหารแบบนั่งรวมกันเป็นวงนะคะ ก็จะ มี ผู้รับประทานอาหารนะคะ ประมาณ 5-6 คนนะคะ โดยที่อาหารที่เสิร์ฟนั้นนะคะ จะเน้นไปที่อาหารคาว ประมาณสัก 5-6 อย่างด้วยกันนะคะ ส่วนอาหารหวานมีไหม มีนะคะ แต่ว่าจะเป็นพวกผลไม้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยที่การที่เขาจะวางอาหาร ในการจัดเรียงรูปแบบนี้นะคะ เขาจะวางของคาวก่อน โดยที่อาหารทุกอย่างนะคะ จะจัดวางไว้ตรงกลางเลย โดยที่จะมีช้อนกลางนะคะ ให้แขกตักนะคะ โดยที่ว่าแขกทุกคนเนี่ยจะมีจานข้าวช้อนส้อมผ้าเช็ดมือแก้วน้ำนะคะ ประจำตัวไว้นะคะ ส่วนในเรื่องของโถข้าวเหยือกน้ำนั้นนะคะ ก็จะเป็นการที่ใช้ร่วมกัน ทีนี้เมื่อแขกรับประทานอาหารคาวเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นของหวานเข้ามาเสิร์ฟแทน การจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ แบบนั่งรวมกันเป็นวงนะคะ ก็สามารถนั่งกับพื้นได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการนั่งแบบโต๊ะนะคะ การนั่งโต๊ะ คือการนั่งโต๊ะเนี่ยจะรับประทานอาหารที่ถือว่าเป็นการรับประทานอาหารแบบวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ โดยที่เขาจะมีการวางอาหารไว้กับพื้นนะคะ รวมกันเป็นวง แล้วก็จะมีการจัดเสิร์ฟด้วยกัน2อย่างนะคะ ก็คือ จะนำเอาอาหารทุกอย่างนะคะ มาวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็เสิร์ฟเลย หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการเสิร์ฟอาหารทีละ1อย่างนะคะ โดยที่การจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับการที่เลี้ยงคนจำนวนมากนะคะ แล้วก็การจัดเลี้ยงที่แบบนั่งโต๊ะนะ จะต้องอาศัยบริเวณที่ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็จะต้องเลี้ยงภายในตัวอาคาร ภายนอกของตัวอาคารนะคะ มิดพูดผิดเนาะ เป็นภายนอกของตัวอาคารนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้รับประทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งรวมกันกับพื้นหรือว่าบนโต๊ะก็แล้วแต่นะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องมีเลยนะคะ ก็คือจานข้าว ช้อนส้อม ช้อนกลาง เหยือกน้ำนะคะ แล้วก็เป็นโถข้าว ผ้าเช็ดมือ แก้วน้ำนะคะ ต่อไปก็คือการจัดเลี้ยงแบบขันโตกนะ การจัดเลี้ยงแบบขันโตกเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ทีนี้การจัดเลี้ยงแบบขันโตกนะคะ ก็คือเป็นการเลี้ยงอาหารร่วมกันหลายๆคนนะคะ จะเป็นแบบนั่งพื้นรวมกันเป็นวงนะคะ ซึ่งจะเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของทางภาคเหนือเท่านั้นนะคะ โดยจะใช้ขันโตกนะคะ เป็นภาชนะสำหรับในการจัดอาหารสำรับนะคะ ซึ่งอาหารในขันโตกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอาหารคาวอย่างเช่นข้าวเหนียวลาบ แกงฮังเลไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่มพร้อมกับผักจิ้มนะคะ ส่วนอาหารหวานก็คือจะเป็นขนมหวานเนี่ย เขาจะจัดใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟไว้ข้างๆ ก็คือจะวางไว้ในขันโตกนะคะ ถือได้ว่าการจัดเลี้ยงแบบขันโตกนี้นะคะ เขาก็จะมีไว้เพื่อรับรองแขกที่มาร่วมในงานเฉลิมฉลองหรือว่างานสมโภชนะคะ การจัดเสิร์ฟแบบขันโตกนะคะ ก็จะทำได้ต่อเมื่อแขกผู้อาวุโสเท่านั้นนะคะ ที่กล่าวเปิดงาน แล้วก็มีการแสดงบนเวทีแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มทยอยจัดเสิร์ฟอาหารกันนะคะ แต่ทีนี้ในสมัยปัจจุบันนี้เนาะ การจัดเลี้ยงแบบขันโตกเนี่ย ก็ไม่ได้มีแค่เพียงแค่งานฉลองสมโภชเท่านั้นนะคะ ก็เราอาจจะเคยเห็นกันก็คือตามพวกร้านอาหารใหญ่ๆก็มีนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของขันโตก ถ้าใครไม่เคยเห็นเนาะ ก็จะอยู่ในรูปภาพที่ 1 กับรูปภาพที่ 2 นะคะ ก็นับจากด้านซ้ายมือมานะคะ แล้วก็ส่วนด้านขวามือนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของอาหารนะคะ ที่อยู่ในขันโตกเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่มิตรได้พูดไปนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการจัดเลี้ยงแบบสากล ทีนี้การจัดเลี้ยงแบบสากลมันก็จะมีด้วยกันเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือ 1 การจัดเลี้ยงแบบช่วยเหลือตนเอง ทีนี้การจัดเลี้ยงแบบช่วยเหลือตัวเองมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูไปพร้อมกันนะคะ การจัดเลี้ยงแบบตัวเองก็จะมีเป็นการจัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ ทีนี้การจัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นี้นะคะ เขาจะนิยมใช้กับคนจำนวนมาก ในการจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ แขกที่มาร่วมงานจะต้องช่วยเหลือตนเองเอง โดยการที่ตักอาหาร ดังนั้นนะคะ อาหารทุกอย่างเลยตลอดจนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีจัดไว้ที่โต๊ะนะคะ โดยที่เขาจะมีคนเสิร์ฟไว้ช่วยดูแลบ้างนะคะ ทีนี้การจัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ย แต่ละคนเนาะที่มิตรได้พูดออกไปก็คือจะต้องหยิบอาหารไปรับประทานเอาเองนะคะ การจัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นี้นะคะ มันจะมีด้วยกัน 3 แบบ ก็คือจะเป็นการจัดอาหารทุกชนิด พร้อมกับอุปกรณ์ ก็คือจะมีการจัดวางไว้ที่โต๊ะแต่ละโต๊ะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นเก้าอี้จัดให้แขกนั่งตามจำนวนแขกที่มานะคะ แล้วก็แขกก็ได้เลือกอาหารที่โต๊ะ แล้วก็นำมารับประทานเอง ถ้าหากว่าเป็นอาหารจานไหนนะคะที่เรานั้นเลือกไม่ถึงหรือว่าตักลำบากยกลำบากนะคะ ก็อาจจะต้องมีการส่งต่อกันในการจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะนิยมในบ้านนะคะ แล้วก็ใช้กับแขกจำนวนน้อย หรือว่าอาจจะเป็นแขกที่เราสนิทสนมด้วยนะคะ 2 ก็คือการจัดอาหารลงในถาดหรือว่าในจานใหญ่ๆนะคะ ทีนี้การจัดอาหารแบบนี้นะคะ ก็จะมีคนเสิร์ฟอาหารนะคะ คอยยกอาหารมาให้นะคะ โดยที่จะส่งไปตามโต๊ะที่แขกเขานั่งกัน ทีนี้แขกก็จะต้องมีการตักเอาเองตามความชอบใจนะคะ แต่ถ้าอาหารที่เราไม่ชอบนะคะ เราก็สามารถปฏิเสธได้นะคะ การจัดแบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีคนคอยเสิร์ฟนะคะ รอไว้ที่โต๊ะ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ก็จะต้องวางไว้บนโต๊ะให้ครบครันนะคะ ต่อไปในส่วนอันที่ 3 ก็คือการจัดอาหารทุกชนิดแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างไว้บนโต๊ะ ก็คือการที่ให้แขกนะคะ ได้ไปเลือกตักอาหารเอาเองตามความชอบใจเลย แล้วก็การจัดแบบนี้นะคะ ก็คือจะต้องมีคนเสิร์ฟคอยที่โต๊ะอาหารเหมือนเดิม โดยอาจจะคอยในเรื่องของการช่วยเหลือแขกบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าอาหารหมดนะคะ บริกรเนาะก็จะต้องมีหน้าที่รีบเอาอาหารนั้นมาเติมให้ทันทีนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพนะ ก็จะเป็นการจัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เนาะ นักเรียนก็อาจจะเคยเห็นตามงานเลี้ยงทั่วๆไปนะคะ บางคนอาจจะเคยตามคุณพ่อคุณแม่ไปงาน อย่างเช่นงานแต่งงานเนาะ ที่เป็นงานเลี้ยงฉลองตอนช่วงกลางคืนนะคะ ก็อาจจะเจอในการจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ ต่อไปเลยดีกว่า การจัดเลี้ยงรูปแบบต่อไปก็คือเป็นการจัดเลี้ยงแบบค็อกเทลนะคะ ทีนี้การจัดเลี้ยงแบบค็อกเทลเนี่ย จะเหมาะกับแขกจำนวนมากๆนะคะ ในระหว่างที่เขารับประทานอาหารนะคะ ก็จะไม่มีโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารนะคะ จะมีเพียงแค่โต๊ะเอาไว้วางอาหารเท่านั้น เวลาที่เขานิยมจัดเลี้ยงนะคะ ในรูปแบบของค็อกเทลนั้นก็จะเริ่มเวลาประมาณ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะ การจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับโอกาสพิเศษอย่างเช่น งานแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ หรือว่างานมงคลสมรสนะคะ ทีนี้การจัดรูปแบบของอาหารในการจัดเลี้ยงแบบค็อกเทลนะคะ ก็จะเป็นการจัดเลี้ยงอาหารว่างที่มีขนาดแบบเล็กๆพอดีคำนะคะ ซึ่งส่วนมากก็จะจัดอาหารเครื่องดื่มไว้บนโต๊ะตรงกลางนะคะ แล้วก็ให้แขกที่ผู้มาร่วมงานเนี่ยเหล่านี้ได้มาหยิบรับประทานอาหารด้วยตัวเองนะคะ ต่อไป ต่อไปก็คือการจัดเลี้ยงแบบออกร้านนะคะ การจัดเลี้ยงแบบออกร้านหรือว่าซุ้มอาหารนั่นเอง ทีนี้การจัดเลี้ยงรูปแบบนี้นะคะ ก็ถือว่ามีเสน่ห์เฉพาะตัวมากๆเลย เสน่ห์เฉพาะตัวตรงนี้คืออะไร ก็คือในเรื่องของการที่เขานั้นได้ทำอาหาร ถือว่าเป็นอาหารสดๆกันเลยนะคะ ทำตรงนั้นเลย ซึ่งรูปแบบของการจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะจัดเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศของการจัดงานนะคะ อย่างเช่น อาจจะตกแต่งบรรยากาศแบบงานวัดก็ได้ หรืออาจจะจัดตกแต่งบรรยากาศแบบล้านนาก็ได้ โดยที่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับการจัดแบบค็อกเทลเลยนะคะ ก็คือจะไม่มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งรับประทานอาหารนะคะ แบบเป็นทางการ เพราะว่า จะเป็นอาหาร ว่างที่แขกเขาจะมาร่วม งานแล้วก็เดินหยิบ รับประทานอาหารตามซุ้มนะคะ ซึ่งแต่ละซุ้มแต่ละโต๊ะก็จะมีอาหารไว้คอยบริการที่มันไม่ซ้ำรูปแบบกันนะคะ ไม่ซ้ำรูปแบบหรือว่าไม่ซ้ำประเภทของอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไป ก็คือการจัดเลี้ยงแบบปิกนิกนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการที่เรานั้นอาจจะไปพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าไปทัศนศึกษานะคะ โดยที่เรานั้น ได้มีการจัดเตรียมอาหารไว้แล้ว อาจจะใส่ปิ่นโตก็ได้ หรือว่าใส่กล่องไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ นำไปรับประทานอาหารนะ ร่วมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปนั่งรับประทานอาหารร่วมกัน อาจจะต้องมีเป็นผ้าปูหรือว่าเป็นเสื่อผืนเล็กๆนะคะ เราอาจจะปูผ้าปูหรือว่าเสื่อเนี่ยก่อนเพื่อที่บางทีการที่เราวางอาหารลงไปกับพื้นดินเนาะหรือว่าพื้นหญ้าเนี่ยมัน จะได้ไม่ทำให้อาหารของเรานั้นเปื้อนนะคะ แล้วก็ได้รับเชื้อโรค แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือมันก็ไม่ทำให้ชุดของเรานะคะ ที่สัมผัสกับพื้นโดยตรงนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้เป็นรูปภาพนะคะ ตัวอย่างของการจัดเลี้ยงแบบปิกนิก เห็นไหมว่าแต่ละภาพเขาก็จะมีเป็นพวกเสื่อบ้าง เป็นผ้าผืนเล็กๆบ้างนะคะ ในการปูก่อนที่เขาจะวางอาหารเหล่านั้นลงไป หรือว่าก่อนที่เขาจะนั่งเนาะ ต่อไปนะคะ 2 ก็คือการจัดเลี้ยงแบบ มีผู้บริการ ทีนี้การจัดเลี้ยงแบบมีผู้บริการ เป็นยังไงนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่น เป็นการจัดเลี้ยงในห้องอาหารหรือว่าโรงแรมนะคะ ซึ่ง การจัดเลี้ยงรูปแบบของที่มีผู้บริการนะคะ ก็จะมีบริกรนะคะ คอยยกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ มาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลย การจัดเลี้ยงแบบมีผู้บริการนี้นะคะ ก็จะพบในการจัดเลี้ยงอาหารอย่างเช่น การจัดเลี้ยงบนเครื่องบิน การจัดเลี้ยงแบบโต๊ะจีน แล้วก็การจัดเลี้ยงในห้องอาหาร รวมไปถึง การจัดเลี้ยงแบบภัตตาคารหรือว่าโรงแรมต่างๆนะคะ ในส่วนของ การจัดเลี้ยงบนเครื่องบินเนาะ อันนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นการจัดเลี้ยงที่เป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนมากเขาก็จะจัดเลี้ยงไว้เพื่อเกี่ยวข้องกับทางด้านของธุรกิจนะคะ ต่อไปการจัดเลี้ยงในห้องอาหารนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพไหมก็จะมีบริการขอโทษนะคะ เอาเป็นบริกรเนาะหรือว่าคนที่เขาเสิร์ฟอาหาร พนักงานเสิร์ฟอาหารนะคะ คอยเสิร์ฟอาหารตามที่เรานั้น ได้ทำไม ในร้านอาหารนะคะก็คือ ร้านอาหารหรือว่าห้องอาหารเขาก็จะมีเมนูต่างๆ ใช่ไหม ให้เรานั้นได้เลือก เมื่อเราเลือกเมนูต่างๆเหล่านั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่ออาหารของเราอาหารโต๊ะของเราเสร็จแล้ว ก็จะมีพนักงานเสิร์ฟอาหารนะคะ เดินมาให้บริการเสิร์ฟอาหารเราถึงโต๊ะเลยนะคะ ต่อไปก็คือ การจัดเลี้ยงอาจจะมาในรูปแบบของ โรงแรมหรือว่าภัตตาคารเหล่านี้นะคะ ซึ่งการจัดเลี้ยงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดเลี้ยงในโอกาสสำคัญต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัมมนา การเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลองต่างๆ รวมไปถึงการจัดงานปาร์ตี้นะ ทีนี้การจัดเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ บุฟเฟ่ ค็อกเทลหรือว่าโต๊ะจีนนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ คนที่เขาทำไมจัดงานด้วยเนาะว่าเขาจะมีการเลือกรูปแบบของการจัดงานเป็นแบบบุฟเฟ่หรือค็อกเทลหรือว่าโต๊ะจีนนะคะ ทีนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะวิดีโอของมิสก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่า สัปดาห์นี้นะคะมิสก็มีเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ไปทำนะคะ แบบฝึกหัดของมิสมิสจะลงไว้ให้นะคะใน Classroom เนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คะแนน ใครที่ทำไปแล้วนะคะ ผลคะแนนมันก็จะเด้งโชว์มาแล้ว ใครที่นักเรียนไม่ผ่านครึ่ง นักเรียน กลับไปทำใหม่นะคะ ทีนี้นักเรียน กลับไปบางคน ยัง ส่งงานมิตรไม่ครบนะคะ งานมิตรไม่ได้มีอะไรมากเลย มีเพียงแค่นักเรียนศึกษาจากวิดีโอในแต่ละสัปดาห์ แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัด ในคลาสรูมนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดมิตรแต่ละสัปดาห์ก็มีเพียงแค่ 10 ข้อเท่านั้นเนาะ ฉะนั้นนะคะกลับไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ